แม่เหมียวทั้งหลายรอหลวงปู่อยู่ในบ้านกัน อยู่กันในนี้เนาะหลวงปู่ก่อนออกบิณฑบาตก็ เอาอาหารให้น้องเหมียวแล้ว ให้น้องเหมียวได้กินกันแล้วเป็นอาหารเม็ด ทีนี้เหมียวมารอหลวงปู่กันนี่ รอกันตรงนี้นั่งเช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่งหน้าแต่งตาตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้ากันเนาะ มีน้อง สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่มีหนวดนิดนึง มีหนวดนิดนึง แก๊งเพนกวินแก๊งเพนกวินเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นวิวธรรมชาติข้างทางเนาะเนื่องจาก หลวงปู่งงไปหน่อย งงไปแล้วก็ถ่ายแล้วแหละแต่ว่าปรากฏว่าไป กดปุ่ม stop ไปแล้วหยุดไป <laughs> เลยต้องมา ถ่ายบรรยากาศข้างในในบ้าน บริเวณนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ คลิปที่อยู่ข้างทางก็ไม่สมบูรณ์ตอนที่ถ่ายตอนเช้าน้องเจนเจนก็ คลิปจบไม่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าเบลอ <laughs> เบลอกดปุ่มผิด กดปุ่มไป เหมือนกับไปกดปุ่มจบจบคลิป ยังยังถ่ายไม่จบแต่ว่าเรากดปุ่มผิดก็เลยไม่ได้ เลยไม่ได้สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มีเท่าไหร่ก็ดู ตรงนั้นไปก่อนนี่ก็มาตรงนี้ก็มาอีกก็มาเบลออีกแหละ เรียกว่าจะถ่ายข้างทางมาให้ดูด้วยวันนี้อากาศดีๆฝนไม่ตก แต่ว่า กดปุ่มผิดมากลับมาถึงวัดไป ตรงนี้อ่ะ คลิปเก่าลบไปแล้วหายไปแล้วไม่สต็อปไปแล้วหยุดไปแล้ว แล้วก็น้องๆเหมียวกินอาหารเม็ดกันเนาะ น้องเล็กน้องเล็กที่อยู่ในกรง แม่ลูกสี่ กินข้าวกันละกินอาหารกันจุกตักจุกตัก แม่ลูกสี่รอแม่ไปทำหมันก็จะปล่อยออกมานะลูกนะ เด็กๆก็ยังเล็กอยู่ ยังเล็ก แต่เขา กินอาหารได้แล้วก็คงจะปล่อยปล่อยแม่ไปทำหมันได้นะ ส่วนน้องแม่อะไร สามสีนวล สามสีนวลยังไม่ยังไม่คลอดลูกนะ ยังไม่คลอดลูกเดี๋ยววันนี้จะจัดสถานที่ให้ใหม่ลูกนะ วันนี้ ช่วงเช้านี้ ฉุกละหุกทำอะไรไม่ทันละ <laughs> อ่าแม่นี่ก็ร้องจังเลย ไหนเปิดดูหน่อยดิ ร้องจังเลยเนาะอันนี้เขา พร้อมที่จะผสมพันธุ์เนี่ยเนาะอืมร้องจังเลย จ้า ผู้จะพาไปหาหมอทำหมันนะหมอนัดวันวันที่ยี่สิบสองลูกวันที่ยี่สิบสองนู้นเนาะ วันนี้ยังไปไม่ได้วันนี้ไม่ใช่อะไรที่ยี่สิบอีกสองวันลูกสองวันเนาะ ส่วนแม่นี้ที่คลอดลูกทั้งสี่ลูกตายหมดไม่รู้จะ ทำหมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเราดูอาการเนาะ อยู่กองเล็กไปหน่อยเนาะ กองเล็กไป เนื่องจากตอนนี้มี เหมียวเข้ามาคลอดลูกอีกหนึ่งครอบครัว ที่ต้องให้อยู่ในกรง กรงเล็กๆตรงนู้นในกุฏิหลวงปู่นู้นนะ แต่ ยุงเยอะ <laughs> ยุงเยอะตอนเช้านี้ก็เลยซื้อมุ้งมา ผ่านเดินผ่านบิณฑบาตผ่านร้านค้าข้างนั้นซื้อมุ้งมา เป็นมุ้งกลางผูกเชือก มุ้งของคนนี่แหละเนาะเราจะคุมครอบไปที่กรงนั่นเลยจะได้ ครอบกรงเลยจะได้ยุงจะไม่กัดน้องเหมียวน้อยเหมียวเล็ก เหมียวใหญ่ๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเหมียวใหญ่ก็อยู่ที่โล่งตรงนี้ ที่โล่งตรงนี้ยุงก็ มี มีเหมือนกันแต่มีน้อยที่โล่งๆมีลมพัดลมร่องนะ ถ้าอยู่ไหนที่อัพๆที่ไม่มีลมร่องยุงเยอะๆบริเวณนี้ก็เด็กๆเดินเล่นเดินเดินเล่นกัน เรารับหลวงปู่กัน ก็วันนี้ หลงลืมไปเลยทำพูดอะไรไม่ถูก <laughs> บิณฑบาตยัง <laughs> ใช่ ให้พรโยม <laughs> ก็ ข้ามไปก็มี <laughs> สมองเริ่มเบลอแล้ว มีมีบิณฑบาตนั่งรถไปแล้วลืมเอาบาตรใส่รถก็มีต้องย้อนกลับมาเอาอีก ก็มีไปมีเป็นไปได้ทุกอย่างนะเพราะผู้สูงวัยแล้วเนาะ สูงวัยก็เป็นไปได้ทุกอย่าง อันนี้กำลังเป็นขั้นเริ่มต้นอยู่เท่าหน้านี้จะลืมหมดจำอะไรไม่ได้ทุกอย่าง <laughs> บ้านน้องเหมียวอาคารหลังใหม่ กำลังใหม่กำลังได้ ได้ ขึ้นเสาอยู่เสาไม้ทำโครงยังไม่ยังไม่พร้อม ต้อง ไปซื้อ ถ้าซื้อจากโรงเลื่อยโรงโรงเลื่อยร้านที่เขาขายไม้ก็จะแพงหน่อย แต่จะให้พี่นาทยานไปซื้อตามสวน ซื้อตามสวนแล้วก็ผ่ามาเป็นกีบกีบกีบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแผ่นแผ่นแผ่น มาทำเป็นโครงหลังคา แล้วก็มุงกระเบื้องกระเบื้องก็สั่งร้านวัสดุก่อสร้างมานะ ทีนี้ก็ต้องรอ รอหลายอย่าง <laughs> ปรับบริเวณนี้ด้วย ปรับบริเวณนี้ด้วย เรา ปัจจัยด้วยนะ น้องเหมียวรอหลวงปู่แป๊บนึงลูกนะปู่ กำลัง พูดอะไรนึกไม่ออก <laughs> ก็วัน ก็ว่าจะสร้างให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบสี่นะวันที่ยี่สิบสี่วันวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ วันคล้ายวันเกิดหลวงปู่หลวงปู่จะ ฉลองบ้านใหม่น้องเหมียว ฉลองบ้านใหม่น้องเหมียวเลี้ยงอาหารน้องเหมียว ให้อิ่มหนำสำราญ <laughs> จะซื้ออาหารสดมาซื้อไก่มาซื้อปลามา มานึ่งมาต้ม ให้เขากินในในในบ้านหลังใหม่นี้ให้ อิ่มเต็มที่เลยเนาะ <laughs> ฉลองบ้านใหม่กับเลี้ยงอาหารน้องเหมียว นวรัตน์เตรียมรอเลยลูกนะนวรัตน์เตรียมล้างท้องรอลูกนะ ก็ว่าจะทำหลังนั้นให้เสร็จแล้วก็จะทำใต้อาคารนั้นก็จะทำเป็นโต๊ะ วางอาหาร เพราะว่าจะไม่วางวางกับพื้นนี่ก็ได้อยู่แต่ มันมีปัญหาอยู่คือมด มดจะขึ้นมาไต่ตามพื้นมาหาสำหรับ อาหารน้องเหมียวได้ ถ้าวางบนโต๊ะ บนชั้นชั้นวางโต๊ะนะ แล้วก็ ขาโต๊ะเราเอาถ้วยที่ใส่น้ำไว้ มดก็ไม่สามารถขึ้นมาบนโต๊ะได้ อาหารน้องเหมียวที่วางไว้บนโต๊ะ มดก็จะไม่ขึ้นนะ มดจะขึ้นตอม ทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกมดขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะวางบริเวณนี้วางในนี้ วางยาวไปโน่นเลยให้น้องเหมียวได้ กินข้าวกินอาหารกันเป็นแถวแถวนี่เลยนะวางโต๊ะมาวางนี่นะ ปัจจุบันนี้น้องเหมียวกินกับพื้นตรงนั้น พื้นนี้ก็ก็แคบไปนิดนึงนะ บางเหมียวก็ กินไม่ทัน บางเหมียวกินในบ้านถ้ากินในบ้านก็ของบ้านใครบ้านมันก็กินได้ ได้อิ่มหน่อย แต่ถ้ากินแย่งกันในบริเวณตรงนี้แคบไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามี มีพื้นที่น้อยเนื่องจากเราไปทำกรงบ้านพักน้องแมว ด้วยก็เลยเหลือพื้นที่ตรงนี้น้อยเดียวนะ มดก็จะมาต่อมาขึ้นมา อาหารเม็ดวางไว้นี่ก็มดก็ขึ้นนะ แต่ตอนนี้เอาผงผงแป้งโรยไว้มันเลยไม่มา และอีกอย่างก็จะทำบ้าน บ้านพักน้องเหมียวใหม่หรือว่าน้องเหมียวที่ เจ็บป่วย หรือว่ารอไปหาหมอเพิ่มอีกสักห้องหนึ่งนะ เพราะไม่พออยู่ ไม่พออยู่ไปอยู่ใน อยู่ในกรงอันนี้มันเล็กไป นะอยู่ในกรงนี้เล็กไปเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกห้องหนึ่งเพื่อเขาให้เขาได้อยู่ได้กว้างขึ้นนะ เราจะทำตรงนี้ไปก็ได้นะ ทำตรงนี้ มาทางนี้ หรือว่า ทำตรงนี้ดีที่สุดแล้ว ตรงนี้เลยเนาะ ส่วนทางนี้ เอาไว้วางอาหารนะ ที่แรกว่าจะทำตรงนี้ถ้าวางตรงนี้จะไม่มีที่วางอาหาร นี่ไว้ไว้เก็บอาหารตรงนี้อาหารตรงนี้ก็ ใกล้ประตูหน่อย เก็บถ้วยเก็บชามล้างก็ง่ายสะดวกนะครับ ทุกอย่างก็ต้องเตรียม เตรียมการเตรียมความพร้อมไว้ อ่าเดี๋ยวพาไปดูน้องเหมียวที่ คลอดลูกเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้น้องเหมียวนอนอยู่กินข้าวกันแล้วก็นอนหลับกันเนี่ย เหมียวส่วนที่ยังไม่อิ่มก็กินได้อยู่ของปู่เอาอาหารไว้ให้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราปูในนี้บ้านเลิกปูมาลูกนะปูไปดูน้องน้องเล็กกันเนาะ น้องเล็กเกิดใหม่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ ล้างถ้วยล้างชามล้างภาชนะ นี้ ทรายก็ไว้ตรงนี้ทรายสำหรับน้องเหมียว น้องเหมียวที่อ่ะเหมียวที่คลอดมาอยู่ในกรงนี้เนาะเดี๋ยวปู่วันนี้ไปซื้อมุ้งมาเดี๋ยวปู่จะกางมุ้งไว้ให้เนาะจะได้กันแมลงกันยุงได้เนาะ ซื้อมาแล้วมุ้ง มุ้งของคนนี้ มุ้งกลางคน แต่หลวงปู่ก็มากางไว้ตรงนี้ได้กางครอบในนี้ไปเลยคุมมาในนี้ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวค่อยค่อยกางเนาะตอนนี้ยังไม่ ยังไม่สะดวกเดี๋ยวดูน้องเหมียวก่อน เหมียวเหมียวเหมียว จ๊ะเอเหมียวน้อยโอ้ยจ๊ะเอเหมียวน้อย เหมียวน้อยหลานน้อยหลวงปู่สามเหมียว กินนมแม่เลย กินนมแม่จุ๊บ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  กินนมแม่จุ๊บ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 นะ โชคดีแล้วลูกเนาะเกิดมา ได้เป็นเด็กวัดเลย เออเกิดมาได้เป็นเด็กวัดเลยสีทองด้วย สีทองด้วยเป็นสามเณรน้อยเลย เกิดมาเป็นเด็กวัดก็แล้วจะเป็นสามเณรน้อยเนาะโอ้แม่ก็ใจดี แม่ก็รักลูกดีจังรักลูกดีเนาะ ครับ ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมวันไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ปู่จะจัดสถานที่ให้เขาใหม่ กางมุ้งไว้รอเลยเนาะ ยุงจะได้ไม่ตอม ไม่มากวน ก็แมลงก็ไม่ได้มาตอมเนาะใช้มุ้งคนนี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวจัดบ้านให้เขาใหม่อยู่อยู่ดีๆ โตขึ้นจะได้ แข็งแรงแข็งแรงนะเมียเนาะ กางไว้ตลอดสองเดือน สองเดือนแม่ค่อยไปทำมันลูกเนาะ <laughs> แม่ก็ใจดี ครับก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ สาธุสาธุ สามเหมียว มีสามเหมียวเนาะ สามเหมียวสามเหมียว ครับขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ก็หลวงปู่ รับเขามาดูแลและนะ ดูแลให้ความรักให้ความเมตตา ปิดม่านไว้ก่อนลูกความเมตตานะ เดี๋ยวค่อยจัดสถานที่ให้เขามานะเตรียมมุ้งมาแล้วนะ ก็ก็จะให้อยู่บริเวณกุฏิหลวงปู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องไปต้องไม่ต้องไปรวมตรงนู้นเดี๋ยวมุ้งครอบ ครอบกรงนี้ไว้เลยเนาะมุ้งเป็นมุ้งคนมุ้งคนใหญ่ มุ้งหลังใหญ่ๆเลย ครับก็คอยดีไปที่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ อายุวัณโณสุขังพลังเจ้า